สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอเชียโฟกัสรู้รอบเอเชียวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับเพราะว่าในช่วงกลางเดือนธันวาคมนะครับเขาจะมีการจัดการเลือกตั้ง ซึ่งสำนักข่าวต่างๆนะครับก็พยายามที่จะวิเคราะห์ออกมาว่ามีประเด็นอะไรบ้างที่ทางฝั่งของชาวญี่ปุ่นจะใช้ในการตัดสินใจเลือกตัวผู้นำคนใหม่ครับ ขณะที่เศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะครับจ่อที่จะเข้าสู่ภาวะการตกต่ำเป็นรอบที่ 3 นับตั้งแต่ปี 2551 ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงครับตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจว่าพรรคการเมืองไหนเหมาะที่สุดสำหรับการจะขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาภาวะเงินฝืดพร้อมกับฟื้นฟูความแข็งแกร่งให้กลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่ง หนังสือพิมพ์เดลี่โยมิอุรินะครับรายงานว่าพรรคประชาธิปไตยแห่งญี่ปุ่นหรือว่าพรรค DPJ ของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือคุณโยชิโกะโนดะเข้ามาบริหารประเทศตั้งแต่ปี 2552 ในเวลานั้นครับธุรกิจทั่วโลกเศรษฐกิจทั่วโลกกำลังเริ่มฟื้นตัวจากวิกฤตเลห์แมนบราเธอร์สในสหรัฐแต่หลังจากนั้นครับก็เจอกับวิกฤตหนี้สินในภูมิภาคยุโรปตลอดจนภัยพิบัติเรื่องของแผ่นดินไหวและสึนามิในปี 2554 ประเด็นเหล่านี้ครับทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นต้องกลับมาทรุดตัวลงอีกครั้งซึ่งประชาชนก็กำลังชั่งน้ำหนักว่าพวกเขากำลังจะเลือกใครกันแน่ในการขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ อัตราการว่างงานเดือนกันยายนที่ผ่านมาของญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่ระดับ 4.2% ครับถือว่าปรับตัวลดลงมาจากระดับ 5.3% ในช่วงที่พรรค DPJ เข้ามารับตำแหน่งแต่ปัญหาที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าเงินเฟ้อในเดือนกันยายนครับกลับปรับตัวลดลงอีก 0.1% และกำลังมีปัญหาเงินฝืดนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อของญี่ปุ่นปรับตัวลดลงมาแล้ว 5 เดือนติดต่อกันสร้างความกังวลว่าสถานการณ์ปัญหาเงินฝืดยังไม่มีแนวโน้มที่ดีขึ้น นอกเหนือจากประเด็นเศรษฐกิจนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากในช่วงนี้ก็คือความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับต่างชาติซึ่งรวมถึงการเข้าร่วมโต๊ะเจรจาความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจของเอเชียแปซิฟิกหรือว่า TPP ครับเพื่อเสริมศักยภาพในการแข่งขันของภาคธุรกิจญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นข้อถกเถียงกันมากนะครับว่าการเข้าร่วม TPP ของญี่ปุ่นนั้นส่งผลดีจริงหรือไม่ต่อประเทศ ทั้งพรรค DPJ แล้วก็พรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า LDP ครับซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านในปัจจุบันที่นำโดยคุณชินโซอาเบะนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีก็หวังครับว่าจะกลับมานั่งเก้าอี้ผู้นำประเทศได้อีกสมัยซึ่งก็ต้องหาทางเพิ่มประสิทธิภาพของนโยบายการเงินซึ่งอาจจะทำได้ด้วยการร่วมมือกับธนาคารกลางอย่างใกล้ชิดมากกว่ารัฐบาลชุดเดิมของ DPJ คุณโนดะนะครับบอกว่าการเพิ่มโครงการจัดซื้อจัดจ้างในภาครัฐนั้นไม่เพียงพอที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต้องได้รับการหนุนหลังจากธนาคารกลางด้วยส่วนคุณชินโซอาเบะก็ให้คำมั่นสัญญาครับว่าถ้าเขาเป็นนายกเขาจะฉีดงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อหนุนเศรษฐกิจพร้อมกับเรียกร้องให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ ใช้มาตรการทางด้านการเงินนะครับที่มีความผ่อนคลายมากขึ้นรวมถึงการใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ติดลบหรือว่าการคิดค่าธรรมเนียมกับธนาคารพาณิชย์ที่ฝากเงินไว้กับธนาคารกลางนั่นเองเพื่อบีบให้สถาบันการเงินเหล่านี้นะครับต้องปล่อยสินเชื่อซึ่งก็จะนำไปสู่การขยายตัวของภาคธุรกิจและเศรษฐกิจในท้ายที่สุด นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการนะครับที่พุ่งสูงขึ้นทุกที เนื่องจากประชากรญี่ปุ่นตอนนี้เข้าสู่วัยสูงอายุกันมาก ขณะที่อัตราการเกิดก็ต่ำ คนวัยทำงานมีจำนวนลดลงนะครับ ปัญหานี้ครับมีส่วนทำให้ฐานะของประเทศเนี่ยย่ำแย่ลงนะครับหนี้สินระยะยาวของญี่ปุ่นมีการเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาครับที่รัฐบาลชุดใหม่จะต้องแสดงให้เห็นว่าเขาจะแก้ไขกันอย่างไร อีกหนึ่งประเด็นร้อนครับก็หนีไม่พ้นเรื่องของพลังงาน นายกรัฐมนตรีโนดะนะครับชี้ว่าผู้ลงคะแนนเสียงจะต้องตัดสินใจครับว่าจะเลือกพรรคที่จะหันหลังให้กับพลังงานนิวเคลียร์อย่างสิ้นเชิงก็คือพรรคของเขาเอง หรือว่าพรรคฝั่งตรงข้ามนะครับที่สนับสนุนการใช้พลังงานสิ้นเปลือง ซึ่งรวมไปถึงพลังงานนิวเคลียร์หรือว่าปรมาณูด้วย โดยตามแผนของพรรค DPJ นะครับจะมีการลงทุนด้านทรัพยากรมากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้การยกเลิกการใช้พลังงานนิวเคลียร์สามารถทำได้ในปี 2573 ครับ ซึ่งประเด็นต่างๆ เหล่านี้นะครับก็คือเหตุผลสำคัญที่สุดครับที่ทางฝั่งของประชาชนชาวญี่ปุ่นจะต้องมีการคัดเลือกนะครับว่านโยบายในเรื่องต่างๆ ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่นั้น ทางพรรคการเมืองไหนมีนโยบายที่ตรงใจกับพวกเขา ซึ่งเราจะมาติดตามกันนะครับว่าใครจะก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นคนต่อไป